ผมถึงขอฝากท่านนายกครับปรับครม.เที่ยวนี้ช่วยดูแลรัฐมนตรีที่โลกเซ็งด้วยครับ
แต่ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าท่านอย่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำให้โลกงงแล้วกันนะครับวันหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายค้านอีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลนะครับกลัวพี่น้องประชาชนจะงงมากกว่านะครับ
เพราะรัฐบาลชุดนี้มัวแต่ใช้การตลาดนำการบริหาร เอาแต่สร้างภาพแต่หลังภาพทุกวงการลงมติเกือบเป็นเอกฉันท์ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆมีแต่อีเวนต์ เช้าอีเวนต์ สายอีเวนต์ เที่ยงอีเวนต์เย็นอีเวนต์ดึกดึกยังอีเวนต์ จนกระทั่งคนไทยสำลักอีเวนต์6 เดือน นายกรัฐมนตรีบินไปบินมาอ้างว่า14ประเทศกับ1เขตเศรษฐกิจคือฮ่องกง เป็นนายก180วันไปอยู่เมืองนอกซะ52วัน มีคนถามว่าบินไปทำการตลาดหรือทำการตลก ที่บอกว่าไปทำการตลกเพราะว่าอยู่เมืองไทย ก่อนขึ้นเครื่องบินประกาศลั่นโลก เศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤต แต่พอลงเครื่องถึงเมืองนอกไปเที่ยวเชิญเข้ามาลงทุนในประเทศ มหาเศรษฐีโลกที่ไหนครับ ที่จะป่วยถึงขั้นเอาเงินเป็นแสนล้านมาลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังวิกฤต แต่ถ้าเขาจะมา ก็แปลว่าเขาไม่เชื่อนายก แต่เขาเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยที่สั่งสมกันมาตลอดระยะเวลายาวนาน นายกรัฐมนตรีพยายามแสดงบทบาทเซลแมน ดีแล้วครับ ผมไม่มีอะไรไปคัดค้านท่านแต่คำถามคือ ในฐานะเซลแมนประเทศ close sale ได้มั่งหรือยัง ปิดการขายได้มั่งหรือยังหรือมีแต่สัญญาจะซื้อจะขายกับดอกไม้สายลม กลับถึงเมืองไทย คนรู้ทันเขาถึงบอกว่าแค่เอาฝันมาฝาก ตัวอย่าง ชัดๆไม่กี่วันเนี่ยครับ นายกรัฐมนตรีสั่งให้ที่ปรึกษาแถลงข่าวใหญ่โต ที่ทำเนียบผลการโรดโชว์ของนายกรัฐมนตรี6 เดือนเศษ14ประเทศ หนังสือพิมพ์พาดหัวคาด สร้างเม็ดเงิน ลงทุน 5.58 แสนล้านใน 10 ปี ยิ่งแถลงยิ่งตอกย้ำครับนี่แค่ทำการตลาด เพราะยังไม่รู้ว่าที่คาดหรือฝันน่ะมันจะเป็นจริงหรือฝันทิพย์ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งสั้นๆ เหตุเกิดเมื่อวันสองวันเนี่ยครับ Tomorrowland คนในรัฐบาลโพสต์ผ่าน เว็บ ทางการ ของรัฐบาลไทยนะครับ บอกว่า Tomorrowland ซึ่งเป็นผู้จัดเทศกาลดนตรีระดับโลก จะ มาจัด เทศกาลดนตรีที่เมืองไทยปี 69 แล้วก็อาจจัดติดต่อกัน 10 ปี ปรากฏว่าแค่ 2-3 วันโป๊ะแตกครับ เพราะมีคนจับได้ว่า Tomorrowland โฆษกของเขาออกมาแถลงชัดเจนว่า เขายังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้ ว่าจะมาจัดที่เมืองไทยและยังมีอะไรที่ต้องพิจารณาอีกมากนั่นแปลว่าเขาพูดปฏิเสธในเวลานี้อนาคตไม่ทราบด้วยความสุภาพ ที่สุดสำหรับการตอบโต้รัฐบาลไทย ที่พูด ขอกราบเรียนท่านนายกครับ ผมก็อยากให้สำเร็จ และขอเอาใจช่วยให้สำเร็จแต่สิ่งที่อยากบอกนายกรัฐมนตรีก็คือว่า คนไทย เขาอยากได้ของจริงมากกว่าการตลาด อะไรที่ยังไม่ใช่ ยังไม่ต้องตีปี๊บก็ได้ มันเสียเหลี่ยม และ คนไทยก็ไม่ได้กินแกลบ พูดอะไรที่มันยังไม่ใช่เขาจับได้ คนไทย อยากเห็นนายกรัฐมนตรีของเขา บินเหมือนเหยี่ยวมากกว่าแมลงวัน ที่บินทั้งวันแต่ไม่ได้อะไรนอกจากได้สร้างภาพว่าบินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่เหยี่ยว บินทีไร ไม่พลาดเป้า เพราะเหยี่ยวไม่ทำการตลาด นี่คือสิ่งที่อยากให้นายกได้โปรดรับความเห็นเล็กๆนี้ไปประกอบการพิจารณาบริหารราชการแผ่นดินต่อไป 7 เดือนรัฐบาลชุดนี้จึงมีปัญหาในทุกมิติ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการบริหาร ปัญหา ที่รัฐบาลนี้เต็มไปด้วยรัฐมนตรีไร้ประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีชุดนี้จึงมีทั้งรัฐมนตรีที่โลกลืม รัฐมนตรีผิดฝาผิดตัว รัฐมนตรีต่างตอบแทน รัฐมนตรีทำการเฉพาะกิจ แล้วก็รัฐมนตรีที่โลกเซ็ง ที่ขอใช้คำว่ารัฐมนตรีที่โลกเซ็งก็เพราะว่านะโลกยังไม่ลืมแต่โลกเซ็ง อย่างน้อยคนหนึ่งที่ขออนุญาตยกตัวอย่างไม่ได้อคติส่วนตัวหรอกครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จ้องแต่จะ แยกเขี้ยวใส่ผู้ว่าแบงค์ชาติแต่งานในหน้าที่ท่านกลับไปดูสิครับ รายได้4 เดือน ต่ำกว่าเป้าครับ นี่หน้าที่โดยตรง 2 กองทุนประกันวินาศภัยนี่ติดลบไป 50,000 กว่าล้านยังไม่รู้จะแก้ยังไงเลยครับ และจะไปคุ้มครองผู้เอาประกันยังไง ผมถึงขอฝากท่านนายกครับ ปรับครม.เที่ยวนี้ ช่วย ดูแลรัฐมนตรีที่โลกเซ็งด้วยครับ เรื่องถัดมา เรื่องค่าแรงขั้นต่ำ400 บาท เรื่องนี้ผมไม่ตำหนิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพราะว่า400 บาทไม่ใช่นโยบายของท่าน ท่านบอกให้ปฏิบัติไปตามแนวทางมติของไตรภาคีซึ่งเป็นกฎหมาย แต่ท่านนายก ประกาศยังไงก็ต้อง400 บาทให้ได้เพราะหาเสียงไว้แต่400 บาทที่มีมติสุดท้ายกลายพันธุ์ครับ จาก400 บาท ทั่วประเทศ กลายเป็น400 บาทกลายพันธุ์ เหลือแค่10 จังหวัด แล้วใน10 จังหวัดก็10 จังหวัดเป็นหย่อมหย่อม เหมือนฝนตกเป็นหย่อมหย่อม ไม่ได้ตกทั่วฟ้า แล้วอีก67 จังหวัดที่เหลือก็ไม่ตกเลยสักเม็ดเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีคน มีความรู้สึกว่าสุดท้าย นโยบายค่าแรง400 บาทที่เพิ่งมีมติไปมันไม่ตรงปก แล้วก็ที่นายกออกมาดราม่าบอกว่าขึ้น2 บาทซื้อไข่ไม่ถึงครึ่งฟองอันนี้ การละครหรือการลิเก
เรื่องของการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับทุกครั้งที่บินออกไป ต่างประเทศเนี่ย นะครับเป็นการเพื่อเปิดโอกาสนะครับและสร้างการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งผมมั่นใจครับว่าผลก็จะตามมาไม่มีหรอกครับที่นายกจะบินไปเหมือนกับแมลงวันนะครับและในขณะเดียวกันก็ไม่อยากเห็นว่าพนักงาน ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นแมลงหวี่นะครับซึ่งคอยจะจ้องเล่นแต่การเมืองนะครับทั้งที่รัฐบาลเองก็พยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เอาละครับแต่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเรามั่นใจว่าเราไม่มีนะครับถ้ามีก็อย่างที่ เมื่อกี้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกแล้วว่าก็ นำข้อมูลมานำหลักฐานมานะครับก็ยินดีที่จะโต้แย้งนะครับหรือให้ความกระจ่างได้นะครับแล้วก็ยืนยันครับรัฐบาลก็ยังพร้อมที่จะ ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมก็มีการให้ประธานผู้แทนการค้าไทย กับท่านเลขา BOI ชี้แจง ต้องใช้คำว่าผลสำเร็จนะครับอย่างชัดเจน นะครับไปแล้วนะครับโดยที่ การติดตามงานต่อไปก็มีทางท่านทูตและคณะทำงานของแต่ละประเทศที่ผมไปเยี่ยมเยือนมา ตามงานให้แล้วก็มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการดึงดูดการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราไม่ใช่ว่าเอาแค่ธุรกิจเขาเข้ามาอย่างเดียวหรือเอาเม็ดเงินเขาเข้ามาอย่างเดียวหลายๆอย่าง ที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นการ up skill re skill การเทรน นะครับบัณฑิตเพิ่งจบใหม่หรือว่าวิศวกรของเราที่ยังต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับอุตสาหกรรมที่มีผลกำไรสูงนะครับอุตสาหกรรมไฮเทคดีๆเราก็ต้องมีการ ใส่เข้าไปในข้อตกลงในการที่จะมาลงทุนในประเทศของเราด้วยเพื่อให้ พี่น้องของเราได้มีการ ได้รับการเทรนหรือว่าการ ฝึกงานที่เหมาะสมทำให้เขาสามารถก้าวไปสู่โลกที่มีรายได้สูงขึ้นแล้วก็ กำไรสูงขึ้นด้วยนะครับ ที่ท่านบอกมาบอกว่า รมว.คลังซึ่งกับผมเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยบอกว่าเป็นรมว.ที่โลกเซ็ง ผมคิดว่าไม่จริงหรอกครับเพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของผมเนี่ย ผมมั่นใจครับผมจะเป็นรัฐมนตรีการคลัง ที่แก้จนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าท่านอย่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำให้โลกงงแล้วกัน นะครับวันหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายค้าน อีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลนะครับกลัวพี่น้องประชาชนจะงงมากกว่านะครับ